แล้วเราจะเห็นว่าถ้า pattern ลงตัวปั๊บกระโดดพรวดเลย นะฮะแล้วพอกระโดดพรวดไปปั๊บคนตกรถก็ได้แต่โอดครวญไป ผมบอกมันง่ายนิดเดียวทุกครั้งที่ new high ก็เข้าซื้ออ่าบิตคอย เห็นไหม
โอ้โฮ ชูเสีย
เราบอกว่าตรงนี้จำได้ไหมเราที่วันนั้นเราคุยกันเราบอกว่าซื้อได้เลยนะครับวันพรุ่งนี้ซื้อไปเลย
ค่ะ อืม
เนี่ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นนะคือ pattern มันง่ายอะนะฮะ มันขึ้นไปพอขึ้นครั้งแรกเนี่ยมันขึ้นมาพรวดเนี่ยมันก็หนึ่งสองแต่สองมันลงไม่ถึงหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันก็เป็น running หนึ่ง A B C เป็น strong B พอ C ตรงนี้ปั๊บตรงนี้เป็นจุดซื้อนี่ไงฮะ คือคนในโลกเนี่ยเขารู้กันทำไมอันนี้ถึงเป็น Big White Baller เลยแล้ว range ขึ้นไปถึงนี่เนี่ย มันมีคนซื้อเยอะเหลือเกินตรงนี้นะเพราะอะไรเพราะเขาเข้าใจ pattern อย่างนี้ การเทรดด้วย
อืม
pattern นะฮะเขาเรียกว่า pattern trading เนี่ยนะฮะฝรั่งใช้กันหมดเลยนะจะบอกให้ แล้วเราจะเห็นว่าถ้า pattern ลงตัวปั๊บกระโดดพรวดเลย นะฮะแล้วพอกระโดดพรวดไปปั๊บคนตกรถก็ได้แต่โอดครวญไป ผมบอกมันง่ายนิดเดียวทุกครั้งที่ new high ก็เข้าซื้อพอ new high อันนี้ก็พรวดขึ้นเห็นไหมฮะพอ new high อันนี้ก็พรวดขึ้นตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นโอกาสที่จะรอทำ new high แล้วขึ้นอีกแล้ว ซึ่งมันทำแล้ว
จะพรวดขึ้นอีกเหมือนกันนะฮะจะพรวดขึ้นอีกเหมือนกัน
ขึ้นผมว่าขึ้นอีกฮะ new high มันทำเมื่อวานนี้
อืม
แล้ววันนี้ลงมานะ
อ่า
อ๋อค่ะ
ถ้าคนยังไม่มี position เข้าตอนนี้ก็ได้เนี่ยตอนที่เรานั่งคุยกันเนี่ยซื้อไปคือมันเป็นวิธีลงทุนนะนะไอ้เหี้ย คือใช้
ค่ะ
ใช้ pattern นะซึ่ง pattern พวกนี้เป็นตำราโบราณมากมันมาจาก Dow Theory มาจาก Fibonacci Theory เรามาจาก
อืม
เนี่ย pattern ของ Gartley นะของโบราณเก่าๆเนี่ยวิธีดูดู
ค่ะ
high ดูอย่างนี้นะฮะนะพอมันขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะเราตกรถแล้วใช่ไหมฮะพอตกรถแล้วเราทำไงเราก็ขีดเส้น
ค่ะ
new high เดิมที่ที่เราตกรถเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมัน high เดิมแล้วเราตกรถไปแล้วเป็นอย่างนี้ นะก็ซื้อตรงนี้
อืม
นะถ้าซื้อตรงนี้ไม่ได้เราก็เลื่อนตรงนี้ไป high ใหม่ตรงนี้เนี่ยฮะ ถ้าตัดก็ซื้อตรงนี้ ถ้าซื้อตรงนี้ไม่ทันก็รอ high ใหม่เนี่ย คือหาไอ้ pivot ให้เจอ pivot ตรงนี้
อาค่ะ
อืมอืม
อันนี้ตัดขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ซื้อตรงนี้
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ pivot ตามจริงก็เป็นเรื่องใหม่นักเรียนก็เรียนกันทุกคนนะสมัยนี้นะฮะพอได้ pivot ปั๊บทำ new high ก็ซื้อ new high ก็ซื้อแต่อันนี้มันมันมันไม่ดีเท่ากับการซื้อตามระบบนะฮะแต่ก็ รางวัลปลอบใจสำหรับคนตกรถแต่แรก
โอ้ ปลอบใจด้วย
ใช้ได้
ค่ะ
ใช้ได้นะคือมันจะ miss ไอ้ไอ้ไอ้ตัวใหญ่ที่วิ่งขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยัง
ค่ะ
ก็ยังเรียกว่าได้เข้าไปร่วมกับเขาได้คุยกับเขาได้หน่อยนึง นะ
อืม
อันนี้ถามว่าจะไปไหนต่อนะฮะไปไหนต่อก็ใจผมคิดว่านะฮะ
อ๋อค่ะ
อ่าเป้าหมายต่อไปก็อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้
คือรอบนี้เลยใช่ไหมฮะคุณลุง
ค่ะ
อ่าฮะไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ
ไม่กี่วันเนี่ยโอ้
อ๋อค่ะ
อ่า
ค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพวกนี้เราว่ากันเป็นเป็นหมื่นนะฮะเป็นทีละหมื่นทีละหมื่น
อืม ๆ
มันน่าตื่นเต้นในตลาดอย่างเงี้ย
ก็ ค่ะ ก็เวลาลงก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะคุณลุงแต่ขึ้นนี่ก็โอ้โหสุดลูกหูลูกตาจริง
ก็จับเทรนด์ที่ถูกเนี่ยแล้วตามเทรนด์
ค่ะ
The trend is your friend ใช่ไหมฮะที่เราก็
ครับ <chuckles>
ค่ะ
รู้อยู่อะ The trend is your friend ทุกคนรู้หมดเลย
ครับ
แต่ทุกคนจ้องจะสวนเทรนด์กันเป็นชาวสวน ทองคำลุงก็ bullish มาตลอดใช่ไหมฮะทองคำเนี่ยบอกว่าซื้อเมื่อ
ฮะ
ค่ะ
ไหร่ซื้อไปเลย ทองคำซื้อได้ตลอดเวลา วันนี้ก็ซื้อเข้าไปเถอะครับยังไงก็ขึ้นเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นจริงๆ จากเท่าไหร่เนี่ยพันแปดร้อยยี่สิบมาเป็นสองพันกว่าเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
ดอลลาร์นะฮะดอลลาร์ต่อ troy ounce
ครับ
สัญญาหนึ่ง full contract เมื่อหนึ่งร้อย troy ounce ต่อวันเนี่ยมันเป็นเงินมหาศาลนะฮะก็ว่ากันไปทองคำเนี่ยมันก็อีกเยอะฮะเพราะว่าชาร์ตใหญ่ของมันเนี่ยทองคำเนี่ยมันเป็นมันเป็น formation ของของ cup and handle เห็นไหมฮะเนี่ยเป็น cup
ค่ะ
นะครับแล้วก็ form handle ชัดเจนเลยเฮ้ย handle เนี่ยมัน
ครับ
break new high ตรงนี้ของมันแล้วนะฮะไอ้ average new high ตรงนี้ขึ้นมาถ้ารอ break ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะฮะไปแล้วนะฮะไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาลึกๆเมื่อไหร่ยังไงก็อย่าลืมเข้าใช่ไหมเดี๋ยวจะตกรถอย่างตอนเนี้ยเนี่ยมันย่อลงมาแล้วเห็นไหมฮะย่อลงมาแล้วถ้ามาเข้ามาในเขตนี่นะก็ซื้อได้
อ๋อก็ประมาณพันเก้าร้อยสี่สิบพันเก้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ประมาณนะประมาณแถวนั้นนะพันเก้าร้อยหกสิบอะไรแถวแถวเนี้ยนะฮะก็ซื้อได้